สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีสมัครเพื่อหางานกับ JobsDB นะคะ เป็นการเหมือนมีบัญชีนะคะของคุณเองใน JobsDB นะคะ แล้วก็ทิ้งประวัติไว้นะคะ หรือปรับแต่งปรับแก้เหมือนฝากประวัติไว้กับเว็บไซต์ค่ะนะเผื่อคุณจะมีโอกาสดีๆเนาะที่ทางเว็บไซต์หรือว่านายจ้างนะคะอาจจะติดต่อมาหาคุณนะคะ จากการที่เขาพบเจอประวัติของคุณผ่าน JobsDB โดยตรงนะคะ เราไปดูพร้อมกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือคุณค้นหาคำว่า JobsDB นะคะ แล้วก็มาที่เว็บไซต์นี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะปรากฏหน้านี้นะคะ หน้าแรกในส่วนของนี่ค่ะ คุณจะเห็น sign in และ sign in หรือ sign up หรือ log in นะคะ log in sign up ให้คุณเลือกที่ sign up ก่อนนะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนมีบัญชีเป็นของตัวเอง พอคลิกเสร็จก็จะมาที่หน้านี้นะคะ คุณก็กรอก first name ชื่อจริง last name นามสกุลของคุณนะคะ อีเมลที่คุณจะใช้แล้วก็ password ที่จะใช้เพื่อ log in ผ่านเว็บไซต์หรือว่า log in เข้าสู่บัญชีของคุณนะคะ ทีนี้พอคุณเสร็จสรรพก็มาคลิกที่ create profile นะคะ คุณก็จะได้บัญชีนะคะมีบัญชีใน JobsDB นั่นเองนะคะ อันนี้ก็หน้านี้ก็คือกรณีคนที่ต้องการจะล็อกอินหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็คลิกค่ะใส่อีเมล password นะคะ แล้วก็ล็อกอินเท่านี้เองนะคะ ทีนี้พอทุกคนมีบัญชีใช่ไหมคะ หน้าแรกที่เวลาเราล็อกอินเข้าไปแล้วค่ะ ก็จะปรากฏประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็จะมี welcome นะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อของคุณนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเนาะ ทีเนี้ยขั้นต่อมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงชื่อของคุณตรงนี้นะ ให้คุณคลิกนะคะ ให้คุณคลิกตรงนี้ มันก็จะปรากฏหน้านี้ มีตัวเลือกนะคะ มี option ให้คุณเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น profile นะคะ resume job alerts นะคะ job uh, save jobs นะคะ application history invitation setting แล้วก็ sign out หรือออกจากระบบนะคะ ทีนี้เราจะไปกันที่ setting ก่อนก็คือตั้งค่านะคะ ให้คุณคลิกเข้าไป ก็ลองมาเช็คดูว่าโอเคตรงตั้งค่าของเรา ล็อกอินโอเคไหม เราใช้อีเมลเนี้ย เราต้องการจะเปลี่ยนไหม ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยน คุณก็คลิกตรง change email address ได้ password โอเคไหม ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะคะ ก็ change password ตรงนี้ก็จะเป็น news and update อะไรเงี้ย คุณก็สามารถติ๊กถูกไปได้เลยเพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับ ข่าวแจ้งเตือนจาก JobsDB หรือเขาอาจจะแจ้งเกี่ยวกับงานอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนนี้มันก็จะมีให้เลือก every week นะคะกับ no email อะไรพวกนี้นะคะ คือการแจ้งเตือนต่างๆ ก็อย่างโดยส่วนตัวของเราเองเราก็เลือก every week ไว้นะคะ ก็จะได้มีข่าวสารที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลา พอคุณเสร็จในส่วนนี้ก็คลิก save change นะคะ ก็คลิกเลยค่ะ ทีนี้จะพาคุณไปที่โปรไฟล์นะคะ เวลาคุณต้องการจะไปที่โปรไฟล์ คุณก็แค่มาตรงจุดเดิมตรงนี้ค่ะนะคะ หรือกรณีคุณอยู่หน้าแรก ก็มาที่หน้านี้แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้น option ให้เลือกใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะไปดูตรงที่โปรไฟล์ ให้คลิกที่โปรไฟล์ พอคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ ทีนี้พอปรากฏหน้านี้ก็จะมีชื่อสกุลจริงของคุณในส่วนนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือกรณีคนที่แบบว่ามีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พอดีของเราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราก็มีชื่อสกุลเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็น address หรือที่อยู่คร่าวๆนะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มข้อมูลนะคะ ก็ให้คุณคลิกตรงนี้ค่ะ edit personal details ให้คุณคลิกเข้าไป พอคุณคลิกเข้าไปปุ๊บจะปรากฏหน้านี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะปรากฏให้คุณแก้ไขข้อมูลต่างๆ หรือเพิ่มข้อมูลส่วนตัวของคุณเข้าไปนะคะ ก็จะมี first name ชื่อจริงของคุณ นามสกุลจริงของคุณนะคะ live in ก็คลิกตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกนะคะ เลือกตัวเลือกต่างๆนะคะ ว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ โซนที่สอง แล้วก็โซนที่สาม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ตรง live in เนี่ย ก็คือจะเป็น address หรือที่อยู่ของคุณนั่นแหละ คุณก็คลิกเข้าไปค่ะนะคะ ว่าที่อยู่ของคุณตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ควรที่จะใส่ความตามความเป็นจริงนะคะ โอเค ทีนี้ถัดมาค่ะ ถัดมาก็คือยังอยู่ในหน้าเดียวกันนั่นแหละนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะคะ phone number อ่าแน่นอนว่าตรงเนี้ยประเทศไทยของเราก็จะเป็นบวกหกหกใช่ไหมคะ ก็คุณสามารถคลิกเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของคุณเข้าไปทีนี้ข้อสังเกตเวลามีบวกหกหกแล้วอะเราจะตัดศูนย์ทิ้งที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา เราก็จะตัดศูนย์ทิ้งอะศูนย์ตัวแรกอะของเบอร์โทรศัพท์อะนะคะนะคะ ทีนี้เอ่อ nationality ส่วนถัดมานะคะ คือส่วนนี้เขาบอกว่าเป็น optional ก็คือไม่ไม่ได้บังคับนะคะ คุณก็ใส่ไปค่ะนะคะ สัญชาติของคุณนะคะ แล้วก็โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอีเมลนะคะเอ่อทีนี้ตรงอีเมลอ่ะ ถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนอีเมลหรือ password อ่ะ คุณก็มาคลิกตรง setting ก็คือตัว ตัวที่เป็น setting ส่วนแรกเลยที่เราที่เราทำกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ นั่นแหละนะคะ ทีนี้พอคุณเสร็จส่วนนี้คุณก็คลิก save โอเค ข้อมูลของคุณนะคะ ก็จะอัปเดตเข้าไป โอเค ทีนี้ส่วนถัดมา ทีเนี้ยส่วนถัดมาในหน้าเดียวกันเลยกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นส่วนของ job job นะคะ งานหรือว่า career history คือประวัติประวัติการทำงานของคุณนะคะ โดยประวัติการทำงานคุณอาจจะใส่ถ้าสมมุติเป็น part time ระหว่างเรียนก็สามารถใส่ได้หมดนะคะ แล้วคุณก็ค่อยไปแจกแจงรายละเอียดเอานะคะ งานอะไรก็ได้ค่ะที่คุณเคยพอมีประสบการณ์มาบ้าง แต่ถามว่าถ้าไม่มีเลยก็ก็ไม่เป็นไรนะคะอืมก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้คุณก็ให้มาในส่วนนี้ค่ะ edit edit คือแก้ไขทีเนี้ยเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนี่คุณจะสับสนว่าทีเนี้ยพอดีของเราอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆว่ามีอยู่ สาม ส่วนนะคะ ก็เป็นประวัติงานเอ่อสามส่วนนะคะที่ได้ทำไว้นะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะมีแค่ส่วนเดียวหรือเกิน สาม ส่วนก็แล้วแต่ประวัติการทำงานของแต่ละคน เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนตรง edit ตรงนี้คือแก้ไขเนี่ยค่ะ edit แก้ไขนะคะ ก็ตามงานเลยค่ะ คุณสามารถใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะประวัติปีต่อปีไปเลยก็ได้ สมมติปีนี้ทำอย่างนี้หนึ่งสองสามหรือว่าปีนึงเนี่ยแหละปีเดียวกันทำไป สามสี่ งาน คุณก็สามารถแยกแบบนี้ก็ได้ จะได้ง่ายต่อคนที่เขาเข้ามาอ่านนะเนาะ อย่างเช่น สมมตินายจ้างเขาเข้ามาพบมาอ่านเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเออโอเค อ่านง่ายว่าทำอะไรมาบ้างนะคะ ทีนี้ตรงคลิก edit คุณก็สามารถคลิกเข้าไปเลยตัวอย่างนะคะ พอคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะปรากฏหน้านี้ มันก็จะขึ้นตรงว่า edit นะคะ edit role นะ ก็คือแก้ไขบทบาท บทบาทนะที่นี้คือประวัติการทำงาน ตรง job title นะคะ ส่วนเนี้ยคุณก็ใส่มาเลยค่ะนะคะ คุณก็ใส่มาว่าคุณทำอะไรไปบ้างนะคะ ประวัติการทำงานของคุณคืออะไร บริษัทเนี่ยค่ะ company name คืออะไรนะคะ อย่างถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มีชื่อชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใส่เป็นงานอิสระหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ started ตรงนี้ก็คือเริ่มเริ่มตั้งแต่ตอนไหนนะคะ เดือนอะไร ปีอะไร เดือนอะไร ปีอะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้ก็อาจจะมี job function หน้าที่งานทำอะไรนะคะ สายอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย และตรงนี้มันก็คือเกี่ยวเกี่ยวโยงกับ job function ก็ย่อยลงมาอีกว่าทำอะไรบ้างเงี้ยนะคะ แล้วก็ job industry อันนี้ก็เหมือนอุตสาหกรรมงานอะไรเงี้ย คือคุณสามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็จะมีให้คลิกเลือกได้นะคะ ถัดมาค่ะ อ่ะอยู่ในหน้าเดิมนะคะ อยู่ในหน้าเดิมจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ทีนี้ในส่วนถัดมาก็เป็น description ก็คือให้คุณอธิบายหรือว่าต้องการจะพูดไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบเพิ่มเติม ทักษะเพิ่มเติม หรือว่าสิ่งที่ได้รับจากประวัติการทำงานนั้นๆ อะไรเงี้ยคุณคุณสามารถใส่รายละเอียดตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วพอเสร็จคุณก็คลิก save นะคะ ถัดไปค่ะ อ่าทีนี้อยู่ในหน้าเดียวกันเช่นเคย จะเป็นส่วนที่ อ่าถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นอ่าเนี่ย add role นะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึง edit ไปแล้ว edit นะคะ ก็คือ edit ประวัติการทำงานใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอสมมุติว่าคุณมีประสบการณ์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาปรับแก้ไขได้ตลอดเวลา ก็คือมาที่ add role ตรงนี้ค่ะ มาที่ add role ก็คือเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สมมุติคุณมีคุณมีอยู่แล้วประสบการณ์สาม สามงาน สามที่ คุณมีที่สี่เพิ่มเข้ามาล่าสุด ก็มาคลิกตรงนี้ add role นะคะ แล้วก็ไปทำการ edit แก้ไขเพิ่มเติมเอานะคะ ถัดไปค่ะ ส่วนถัดไปนะคะก็จะอยู่ในหน้าเดียวกันแต่จะเป็นส่วนของ education หรือการศึกษา ก็เป็นประวัติการศึกษาของคุณนะคะ ทางที่ดีเลยก็คือ แนะนำเพิ่มเติมประวัติการทำงานประวัติการศึกษาก็คือ คุณก็ใส่จาก ปัจจุบันไปหาอดีตก็จะดีนะคะ ปัจจุบันไปหาอดีต ในอย่างนี้คุณก็ คลิก edit ได้ตลอดเห็นไหมคะ สมมุติกรณีที่คุณน่ะมีมีอยู่แล้วนะคะ มีมีประวัติการศึกษาใส่อยู่แล้ว แต่สำหรับมือใหม่ คุณก็แค่มาคลิก add add education add เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม นะคะ ประวัติใหม่ๆของคุณนะคะ กรณีคนที่เพิ่งมีบัญชีใหม่นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ตัวอย่าง ตัวอย่างของเวลาคุณคลิก edit ต้องการจะเพิ่มการศึกษาก็คือ edit การศึกษาคุณก็ใส่ไปค่ะ สถาบันอะไร วุฒิอะไร สาขาอะไรนะคะ qualification level คือวุฒิอะไร major ก็สาขาอะไรเอกอะไรนะคะ finish อันนี้ก็คือแบบจบปีไหนนะคะ ซึ่งเขาก็บอก optional วงเล็บให้ optional นะคะ ก็คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็น activity project หรือว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับระหว่างเรียน กิจกรรม โปรเจกต์ที่ทำอะไรเงี้ยที่คุณอยากจะใส่เพิ่มเติมคุณก็ใส่ไปได้ในช่องนี้พอใส่เสร็จคุณก็คลิก save นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย โอเค ทีนี้ถัดมาพอ education ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่เนี้ยเสร็จสิ้นไปแล้ว สมมุติก็ขอย้ำเตือนอีกคนที่เป็นมือใหม่ แน่นอนคุณยังไม่มีประวัติที่ใส่อะไรไว้ คุณก็แค่มาคลิก add education นะคะ ก็คือใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ถัดไปค่ะ ทีนี้ถัดไปนะคะก็จะเป็น license and certification ก็คือเหมือน อาจจะเป็นเกียรติบัตรวุฒิบัตรอะไรต่างๆ ที่คุณได้ไปสร้างสรรค์หรือทำมา หรือคุณไปอบรมนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยแล้วคุณอยากจะมาใส่เพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเกียรติประวัติ <laughs> หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากจะให้นายจ้างเขาเห็นแล้วรู้สึกแบบเออ เราเคยผ่านสิ่งนั้นสิ่งนี้มามันน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ อันนี้คือกรณีที่มีอยู่แล้ว นะคะสี่ห้าอันสองสามอัน อันเดียวอะไรแล้วแต่คุณ กรณีที่คุณเป็นมือใหม่คุณก็แค่มาคลิกตรง add license and certification นะคะ แล้วก็สมมุติแต่แต่ละข้อคุณไม่พอใจ คุณรู้สึกเอ้ยมันต้องแก้ไขบางอย่างก็แค่คลิก edit เช่นเคยค่ะ คลิก edit edit เนี่ยค่ะ นะคะ พอคลิก edit ใช่ไหมคะ ก็ เหมือนกับที่ผ่านๆมาคุณก็เข้าไปแก้นะคะ รายละเอียดแต่ละข้อละข้อนะคะ ทีเนี้ยถัดมาก็จะเป็นทักษะอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นทักทักษะ skill นะคะ ทางด้านภาษานะ หรือว่าทักษะอื่นๆอะไรเงี้ยนะ แต่มือใหม่ก็อย่างที่บอกค่ะ คุณก็คลิกที่ add skill นะคะ ก็เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ภาษาในเรื่องของภาษาคุณได้ภาษาอะไรบ้าง คุณก็เพิ่มเข้าไปค่ะ add language ก็เพิ่มเข้าไป สมมติกรณีตัวอย่างเนี่ยคือเพิ่มเสร็จไปแล้ว คุณก็มาคลิก edit เพื่อทำการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นเคยนะคะ เหมือนกับ ที่ผ่านๆมาเลยนะคะ คล้ายๆกัน ทีนี้ถัดไปค่ะ ทีนี้ในส่วนของ add resume นะคะ จะอยู่ ล่างๆเลยของหน้าเนี่ยนะคะ ตรง add resume เนี่ย ก็คือให้คุณนะอัปโหลดไฟล์ ไฟล์ resume resume ก็คือประวัติของคุณ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับคุณไม่ว่าจะเป็นชื่ออ่ะชื่อที่อยู่ ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ประวัติการทำงาน ทักษะ งานอดิเรก ประวัติการศึกษา สิ่งต่างๆที่คุณทำอะไรพวกเนี้ยนะคะ resume นะคะ ซึ่งก็สำคัญนะคะ คือแบบหน้าเดียวจบผู้ประกอบการอ่านแล้วสนใจทันทีอะไรอย่างเงี้ย นะ คือมีทุกอย่างที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับเราประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรซูเม่เนี่ยคุณก็อาจจะเขาบอกว่าเนี่ย accept file ก็คือไฟล์ที่ยอมรับสามารถอัปโหลดได้ตรงเนี้ยคำว่า browse ตรงนี้คือเวลาคุณคลิกไปอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเวลาคุณคลิกไปเขาก็จะไปที่เอ่อ ไปที่ไฟล์อ่ะไฟล์ที่จะให้คุณคลิกเลือกเรซูเม่เพื่ออัปโหลดนะคะทีเนี้ยไฟล์นะสกุลไฟล์ที่เขารองรับก็เห็นจะมีเอ่อนี่ค่ะสกุลไฟล์ของ เอ่อของ Microsoft Word สกุลไฟล์ของ พี ดี เอฟ เนี่ยค่ะนะ ได้เช่นกันแล้วก็เนี่ยหรือสกุลไฟล์ text file แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นส่วนมากเลยที่เวลาอัปโหลดอะไรแบบนี้ก็ พี ดี เอฟ ก็เห็นว่า นะดีค่ะ พี ดี เอฟ เนี่ยโอเคเลยนะคะ คุณก็แค่คลิกนะคะก็ทำทำเรซูเม่ให้เรียบร้อย นะคะแล้วก็คลิกอัปโหลดเข้าไปนะคะ ถัดมาค่ะ โอเคทีเนี้ยอันนี้จะเป็นส่วนด้านล่างนะ ด้านล่างของเรซูเม่เมื่อสักครู่เวลาเราอัปโหลดเสร็จ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของแบบเหมือนประวัติเรซูเม่ที่เคยได้อัปโหลดไว้ ก็คือแบบจะมีฉบับอัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะให้ดูตัวอย่างเฉยๆ คุณจะเห็นจุด สาม จุดด้านหลังของแต่ละไฟล์เนี่ย ของแต่ละไฟล์ แต่ละไฟล์นะคะ คุณคลิก พอคุณคลิกมันจะขึ้นมาว่า make default download delete make default คืออะไร make default ตรงนี้ค่ะ ก็คือตั้งค่าให้เป็นไฟล์แรกอะเป็นไฟล์แรกเลยของของบัญชีของคุณอะนะคะเเพื่อที่แบบพอผู้ประกอบการมาเห็นปุ๊บ โอเค คือไฟล์เนี้ยเป็นไฟล์แรกที่เขาอาจจะคลิกเข้าไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดก็คือคุณอาจจะต้องการดาวน์โหลดไฟล์ของคุณเองนะคะ หรือใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ย แล้วก็ delete ถ้าไม่พอใจโอเค เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย delete นะคะ เพื่ออัปเดตใหม่ทั้งหมด คุณก็ลบได้นะคะ พอเสร็จสรรพคุณก็ done ตรงเนี้ยก็คลิก done นะคะ ก็เป็นการอัปเดตเรียบร้อยนะคะโอเคทีนี้ส่วนถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นนี่ค่ะ about your next role นะคะ next role ก็คือเหมือนเป็นการทิ้งท้ายไว้อะว่าแบบในเรื่องของเป้าหมายของเงินเดือนว่าคาดหวังไว้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะใส่ในส่วนของงานเนี่ยค่ะนะส่วนของงานที่อาจจะเกี่ยวข้องที่เราต้องการจะทำอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเวลาคุณคลิก edit ด้านหลังเสร็จใช่ไหมคะพอคุณคุณคลิกในส่วนเนี้ยก็เนี่ยค่ะเขาก็จะให้คุณเลือก คุณก็คลิกตรงเนี้ยเพื่อเลือกเลือกได้เลยว่าต้องการจะเลือกอะไรนะคะ ตามตัวเลือกที่เขากำหนดมา เงินเดือนต่อเดือนคาดหวังอะไรยังไงเท่าไหร่พอเสร็จก็คลิก done นะคะพอคลิก done ก็เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับการเนาะสมัครเพื่อหางานกับ JobsDB นะคะ คือต้องถามว่ามันก็เป็นการสมัครทิ้งไว้อะนะทิ้งไว้เพื่อเผื่อเผื่อนะเผื่อมีโอกาสเนาะที่เขาอาจจะติดต่อคุณมา เพราะคุณเหมือนเป็นการไปทิ้งประวัติไว้ ไม่ว่าจะเป็นประวัติในเรื่องของชื่อสกุล การให้ช่องทางติดต่อกับเขาพอเขาอ่านประวัตินะคะ แล้วก็มีเรซูเม่ที่คุณอัปโหลดไว้อย่างเงี้ยนะเขาสนใจเขาอาจจะติดต่อคุณมาโดยตรงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ หรือคนที่อยากจะแบบสมัครทิ้งไว้นะคะเผื่อมีโอกาสได้อะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ ทีนี้ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ คลิปถัดๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีการเขียนเรซูเม่นะคะ การเขียนเรซูเม่แบบง่ายๆ เบื้องต้นที่คุณจะสามารถใช้อัปโหลดนะคะ ไปในเว็บไซต์สมัครหางานนะคะ เพราะนั้นยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะกับคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ